สวัสดีครับ สวัสดี พี่น้องทาง YouTube และแฟนเพจศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ วันนี้เราจะมาสตาร์ทเครื่องตัวนี้ครับมา HO7C นะครับ ตัวนี้ปั๊มลม เครื่องแห้งๆเลยนะฮะเนี่ยสภาพ เยอะ นะฮะ เก่าเก็บครับตัวนี้ไม่เยิ้มเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะมาลองสตาร์ทดูนะครับนะฮะ เดี๋ยวต่อไฟเรียบร้อยแล้ว นะครับผมมาดูปั๊มครับเนี่ยฮะแห้งกิ๊บเลยครับ เครื่อง เป็นเครื่องเก่าเก็บนะฮะเนี่ยรถตู้มาจากเมืองเลยนะครับ เนี่ยเป็นรถเครื่องท้ายรถแอร์เครื่องท้ายนะครับ สวยๆเลยครับเนี่ย นะครับเครื่องยังไม่มีเยิ้มเลยนะ เนี่ย ดูครับ เดี๋ยวมาปลุกมันครับผม มาลุ้นกันครับว่ามันจะ เสียงไพเราะไหมครับเดี๋ยว นะสตาร์ทคารถเลย
ย่างหากับบุเกี่ยวอีกเนี่ยนะ
จะได้มีหม้อน้ำรันเลย
นี่นี่ได้แล้วได้แล้วใส่นี่
เป็นไงฮะ เอาลองดูครับ จี้ใดพี่หมดไปจี้ใดดิ ฮะ อยู่ข้างล่างหมดแล้ว จี้ใดเบิ้งไหม
เดี๋ยว
เราสาดมาไปจี้ใดข้างล่าง ชอบ ชอบเบรกตัวนี้ฟึบ เปิดยาง มันไม่ป้องเปิดออกในจี้ใดข้างล่างเนี่ย อ๋อเจอแล้วครับเจอแล้วเจอเจอเจอ ตัวจี้ใดเนี่ย นี่เอากรรไกรมาตัดตัวนี้นี่นี่พี่ สายไฟมาต่อนี่นี่นี่ตัวนี้เส้นนี่ นะ เดี๋ยวไปรอ เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์กันครับเดี๋ยวรอไปชมพร้อมๆกัน ลองดู มันมีไฟ ที่ไม่เด้อ มันมีไฟไหม บ้า ต่อแบตเตอรี่ครับ เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทครับโอ้ฉิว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 
ห้องมันเสีย
เอาห้องแล้วมันเดี๋ยวมันเสียนะเอาเอา เอาลองดูครับ เฮ้ย เอาแม่ <laughs> เออเมื่อไอ้คอยย่านครับ เอาเอาเอา โอ้ เออ ถอดแบตออกไหม โอ้ สตาร์ททีเดียว ตึมเลยครับจอดหลายปีแล้วนะครับเนี่ย โอ้ โอ้ซื้อแบบมุดน้ำเลยนะครับเนี่ย เอาน้ำเติมอีกนะพี่ เอาเติมอีกเพื่อมันแล่นเข้าไปในเครื่อง โอ้ ตัวจามลมขี้ไหลออกเลยครับ นะ เต็มไหมพี่ เต็มแล้วว่ะไม่ใช่ตกใส่ใบพัดดิเอาออกนะ กระติกน้ำไหม โอ้ เครื่องไม่มีอะไรเลยครับ โอ้ยังล่ะโอ้ เนี่ย เมื่อกี้แบตเตอรี่ระเบิดใส่ขวัญ ขวัญอ่อนเลย นั่นแน่ เดี๋ยวเดี๋ยวเราสตาร์ทไว้สักชั่วโมงหนึ่งครับเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาดูหม้อน้ำนะครับว่ามันจะมีอาการ น้ำพุ่งไหม โอ้นี่ครับท่อไอเสียอยู่ข้างหลังนะครับท่อไอเสีย เนี่ยท่อไอเสียไม่มีควันเลยครับ เนี่ยท่อไอเสีย โอ้เครื่องดีเลยครับตัวนี้นะ เก่าเก็บครับ เครื่องตัวนี้ ครับเดี๋ยวสตาร์ททิ้งไว้สักชั่วโมงนึงครับ อ่ะตอนนี้ก็สตาร์ทไปประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วนะครับ นะ น้ำยังอยู่นะครับน้ำไม่ดันนะครับ โอ้ ยังเย็นๆอยู่นะครับไม่ไม่มี ร้อนเลยนะครับเครื่อง นะฮะ เหมือนเดิมครับไม่มีไอเลยครับ นะครับท่อไอเสียอยู่นี่นะ นะครับ สุดยอดครับครับ อ่ะเดี๋ยวปิด สุดยอดครับเครื่องตัวนี้ ฝากไว้ด้วยครับกับ HO7C นะครับ ตัวนี้ใครหา HO7C ไปใช้งานก็ติดต่อมาได้ครับกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ นะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ